สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียนะคะ ตัวเด่นก็คือ7กับ1นะ อังกฤษ7ก็รูด7เนาะ1ก็รูด1ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้อะเนาะ ตัวรองก็คือ6กับ9ก็60 61 62 63 64 65 69 91 93 94 95 96 97 3ตัวก็971 579 011 137 264ก็ซื้อแต่ตัวเด่นมันเด้อตัวรองเราก็ใส่ไว้เนาะเผื่อมันจะเตะตา ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ7 7กับ8นะเพราะเราข้าม เขียนข้ามไป7กับ8ก็70 71 74 77 79 75 00 01 03 04 07 08 40 41 43 44 47 80 81 82 84 86 88ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือ0กับ7ตัวรองก็คือ5กับ2 0ก็รูด0 7ก็รูด7เนาะ5ก็50 51 52 54 55 57 20 21 24 27 29ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูด704เด้อ เผลอๆจะมาเข้า3ตัวรัสเซียอีกต่างหากเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยล่ะโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ